สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้หางานทุกท่านนะ วันนี้ข่าวสารการรับสมัครงานนะครับ เป็นของสำนักงานปปช.ที่จังหวัดพะเยานะ เขาจะรับตำแหน่งผู้ช่วยนักวิจัย จำนวนหนึ่งอัตราปรบมือหน่อยนะครับ เงินเดือนก็ หมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน แล้วผมจะบอกทุกท่านว่า ในเวลาเดือนเนี้ยนะครับ สำนักงานปปช.ทั้งส่วนกลางทั้งส่วนภูมิภาคและจังหวัดทุกจังหวัดนะ เขาจะเปิดรับผู้ช่วยนักวิจัยทั้ง ทั้งประเทศไทยเลยนะ เพราะฉะนั้นติดตามให้ดี แต่ห้วงเวลาที่จะสมัครอาจจะเหลื่อมกัน เพราะแต่ละจังหวัดเนี่ย ก็รับสมัครต่างคนต่างประกาศนะครับ มาดูที่พะเยากันนะ ที่พะเยาเนี่ยนะครับ จะรับสมัคร ก็ตั้งแต่วันที่ สิบหก จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองห้าหกห้า ในวันและเวลาราชการนะครับ ท่านก็ไปยื่นใบสมัครและเอกสารที่ใช้ประกอบการสมัคร ด้วยตนเองนะที่สำนักงานปปช.จังหวัดพะเยาก็อยู่ใกล้ๆศาลากลางนะครับ เลขที่ หกสามเจ็ด หมู่ สิบเอ็ด ถนนพหลโยธิน ตำบลบ้านต๋อม อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยานะ เอกสารที่จะต้องนำไป พร้อมกับตัวท่านเองเนี่ยนะ ใบสมัคร แล้วก็ ตัวใบใบสมัครเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีลิงก์นะครับ ประกาศด้วยจะมีลิงก์สำนักงานปปช.ให้ท่านใต้คลิปนี้ท่านก็สามารถจะไปดาวน์โหลดได้ เขาใช้อย่างละสองชุดนะครับ เริ่มต้นที่ใบสมัครใช้สองชุด ท่านก็ติดรูปถ่ายนะครับ รูปถ่ายขนาดหนึ่งนิ้วจำนวนหนึ่งรูปก็ติดอย่างละชุดนะครับ ถ่ายไม่เกินหกเดือนนะ ถ้าใครปริ้นไม่ได้ก็ไปขอรับที่สำนักงานปปช.พะเยาก็ได้นะ แต่จะปริ้นไปเองก็ดีครับ ท่านจะได้กรอกให้เสร็จสรรพ เวลาไปถึงก็จะได้ไม่เสียเวลามากนะ ข้อสองคือสำเนาปริญญาบัตรและสำเนาระเบียนแสดงผลการเรียนจำนวนอย่างละสองชุดนะครับ ที่ บอกว่ามีวุฒิตรงกับคุณสมบัติ พอดีคุณสมบัตินี้คือวุฒิปริญญาตรีทุกสาขา เพราะฉะนั้นก็หายห่วงได้นะ จบสาขาไหนมาก็ได้นะครับ แต่ต้องอนุมัติ ภายในวันปิดรับสมัครก็คือ ยี่สิบสอง กันยายน หกห้า นะครับ ทีนี้ต่อไปก็คือสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านอย่างละสองชุด ทุกอย่างจะสองชุดหมดเลยนะ ยกเว้นแต่เพียงใบรับรองแพทย์นะครับ ที่แสดงว่ามีสุขภาพแข็งแรง ไม่เป็นโรคต้องห้ามหรืออุปสรรคต่อการปฏิบัติงาน หรือเป็นโรคที่สังคมรังเกียจจำนวนหนึ่งชุด แล้วก็สำเนาอีกหนึ่งชุดนะครับ หลักฐานอื่น เช่นใบสำคัญการสมรส แล้วก็ใบเปลี่ยนชื่อนามสกุล ในกรณีที่หลักฐานของท่านไม่ตรงกับเอกสารที่ใช้ในการสมัคร เช่นตัวอย่างเช่นถ้าเป็นสุภาพสตรีเนี่ย ท่านสมรสแล้วใช้นามสกุลอื่นเนี่ยนะครับของสามีบ้างเนี่ย ท่านก็ต้องเอาหลักฐานนะครับใบสำคัญการสมรสหรือว่า ใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลไปด้วยนะครับ เอกสารอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะ เขาจะใช้วิธีการสัมภาษณ์อย่างเดียวนะครับไม่มีการสอบข้อเขียนนะเพราะฉะนั้นใครที่ตั้งใจ สมัครตำแหน่งผู้ช่วยนักวิจัยเนี่ย เขาจะใช้ ตำแหน่งนี้นะในการช่วย เจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตในการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสหรือว่า ITA นะครับใครที่มีความรู้ความสามารถด้านนี้ ท่านก็สามารถไปสมัครได้นะอยู่จังหวัดไหนไปสมัคร จังหวัดนั้นก็ได้นะครับแต่ดูเวลาให้ดีนะเพราะว่าแต่ละแห่งก็ ประกาศไม่ไม่พร้อมกันนะครับแต่ต้องเสร็จภายในเดือนนี้อยู่แล้วนะ แล้วก็เราจะเริ่มจ้างตั้งแต่ตุลาคม ปีหกห้าจนถึงกันยายนปีหน้านะ หวังว่าใครที่สนใจก็ท่านก็ติดตามข่าวสารแล้วก็ เข้าไปดูตามลิงก์ที่ผมจะแนบให้ด้านล่างนี้หวังว่าทุกท่านที่ตั้งใจจะ สำเร็จตามประสงค์ทุกท่าน ขอบคุณนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ